ปั๊มไฮโดรโปนิกนะครับ ปั๊มน้ำพุหรือเป็นปั๊มตู้ออกซิเจนปลานะครับ ถ้ามันเกิดไม่ดูดน้ำนะครับ เราอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ ตัวที่ผมใช้นี้เป็น sonic นะครับ สองห้าศูนย์ศูนย์ เราก็ทำการแกะออกมานะครับ ข้างในก็จะเป็นตัวทุ่นหมุนนะครับ ก็จะมีตัวแม่เหล็กมีใบพัด เราแกะออกมานะครับ ปัญหาของมันเนี่ยนะครับ ก็ตรงที่แกนทุ่นนะครับ มันจะสึกหรอนะครับ เห็นไหมครับ รูมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะว่าเกิดจากการใช้งานมากๆนะครับ มันก็เลยคอน พอมันไม่ได้ตำแหน่งศูนย์มันนะครับ ตัวมอเตอร์ อ่า ตัวแม่เหล็กเนี่ย มันก็จะไม่มีแรงในการดึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทุ่นตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นอะไหล่นะครับ ของตัว sonic เองเนี่ยมันก็จะมีอะไหล่ขายอยู่นะครับ เป็นรุ่น สองห้าศูนย์ศูนย์ เนาะ เวลาเราซื้อปั๊มน้ำเราก็ดูเช็คตัวอะไหล่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวทุ่นตัวนี้นะครับ ตัวใบพัดนะครับ มันก็จะไม่คอนนะครับ มันก็ไม่ได้สึกหรอนะครับ ผมยังหาวิธีในการเปลี่ยนแค่เฉพาะตัวแกนใบพัดพลาสติกไม่ได้นะครับ เราจำเป็นก็ต้องซื้อทั้งหมดเนาะ แล้วก็ใส่ทุ่นใหม่เข้าไปนะครับ ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมก็ใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แรงนะครับ ส่วนตัวอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวผมตัวทุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ที่ผมใช้นี่ก็จะเป็นแปลงไฮโดรโปนิกนะครับ ปลูกสาระแหน่เนาะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ